ค่ะมากินอาหารเช้ากันค่ะ ไปซื้อขนมปังที่ร้านมา ร้านขนมปังมาแล้วก็ได้อันนี้มา มันเป็นเหมือนโยเกิร์ตผสมกับผลไม้แล้วก็มีเหมือนเป็นพวก อาหารเช้าอะข้าวซีเรียลอะไรเงี้ย อร่อยค่ะ นี่กินกันเลย ทำตก เดี๋ยวปูจะทำไก่กระเทียม หิวข้าวอยากกิน ไม่รู้จะทำอะไร เอาไก่ออกมาแล้ว เดี๋ยวทำไก่กระเทียมง่ายๆค่ะ กับซอสอะไรอร่อย อร่อยมากเลย เปลี่ยนมุมหาที่นั่งกินดีๆก่อน <laughs> เมื่อกี้มันยืน อร่อยค่ะ วันอาทิตย์เมนูง่ายๆไก่กระเทียม วันนี้อากาศดี อันนี้ขนมมันหมดอายุแล้ว กินไปได้หน่อยนึง เดี๋ยวจะเอาไปแอบเอาไปให้เป็ด อ่ะกระดาษหาย เดี๋ยวจะแอบเอาไปให้เป็ดค่ะ เสียดายจะทิ้งก็เสียดายเอาไปให้เป็ดกินดีกว่า บ้านปูติดริมน้ำ มีเป็ดกับนกเยอะเสียดายสงสารมัน อร่อย ฝนฟ้าตกใหญ่ นางไปซื้อขนมปังมาให้ ไก่แล้วก็กระเทียมค่ะ เราก็ทอดไปเลย นี่ เมนูง่ายๆ ทุกคนทำได้อยู่แล้ว หิวข้าวค่ะหิวหิวหิว ไก่กระเทียมเสร็จแล้วนะคะ นี่ง่ายๆ กลิ่นหอมฉุยเลย หิวข้าวค่ะ ไปกินข้าวกันเถอะ